ยินดีต้อนรับสู่ Money 101 นะครับ ผมกวิน อำไพพงศ์ครับ หรือว่าอาจารย์เดียก็ได้ครับ ขั้นตอนที่ 2 ที่จะทำให้เราไปสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็คือการออมระยะสั้นที่เราเรียกว่าออมเพื่อกองทุนฉุกเฉิน ถ้าคุณทุกท่านจำภาพวงจรหนี้สินในตอนต้นที่เราดูคลิปไปด้วยกันได้ไหมครับ เป็นวงจรที่เราอยากได้เราต้องไปรูดกู้ เราก็เป็นหนี้และไม่มีเงิน วิธีเดียวที่เราจะป้องกันไม่ให้เราเข้าไปสู่วงจรนั้นอีก ก็คือด้วยวิธีนี้ครับ คือการออมเพื่อกองทุนฉุกเฉินนั่นเอง การออมฉุกเฉินเป็นยังไงครับ คือเราจะต้องมีเงินเก็บไว้ต่างหากนะครับ เพื่อรับประกันเหตุฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้น เพราะถ้าเราไม่มีเงินก้อนนี้ เราก็ต้องไปหยิบยืมคนอื่น แล้วก็เข้าสู่การเป็นหนี้อีก เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ เขาบอกว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับถ้าจะต้องเก็บกองทุนฉุกเฉินเนี่ยควรจะเก็บเท่ากับเงินเดือนของเรา1เดือน เมื่อเราเก็บแล้วเนี่ยต้องแยกไว้ต่างหาก อย่าเอาไปใช้ในกรณีอื่น แต่ต้องใช้เพื่อฉุกเฉินเท่านั้น ฉุกเฉินเช่นอะไรบ้างครับ เช่น อุบัติเหตุที่เราไม่คาดหมาย กรณีเจ็บไข้ได้ป่วยของเราหรือคนที่เรารักหรือครอบครัวของเรา หิวเดินผ่านร้านหมูกระทะไม่ใช่ฉุกเฉิน เราแพลนได้นะครับ ยางแตกเป็นฉุกเฉิน เปลี่ยนยางไม่ใช่ฉุกเฉิน และเมื่อเราใช้ฉุกเฉินไปแล้ว ต้องเก็บกลับมาไว้ที่เดิม เงินก้อนนี้ต้องแยกไว้ต่างหาก และสามารถจะแปลงเป็นเงินได้ทันที เราไม่สามารถจะเอาไปลงทุนระยะยาว หรือเอาไปลงทุนกับบางอย่าง แล้วต้องรอดอกผลก่อนถึงจะได้มาใช้ไม่ได้ กองทุนฉุกเฉินนี้เป็นเงินออมที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำเป็นอันดับแรกที่สุด เร็วที่สุดวันนี้นะครับ ถ้าเรามีเงินเก็บอยากไปเที่ยวทะเล อยากไปต่างประเทศบ้าง แต่ไม่มีเงินฉุกเฉิน ผมอยากให้เรางดเที่ยวไปก่อน เอาเงินก้อนนั้นมาใส่ไว้ เก็บไว้เป็นกองทุนฉุกเฉินก่อน รู้ไหมครับว่าอย่าให้เรามีข้ออ้าง บอกว่าเราไม่มีเงินออม พอเรามีข้ออ้าง เราก็ออมไม่ได้สักทีนึงวันนี้อยากจะท้าทายให้เราเนี่ยลองทดลองออมก่อน ออมจากสิ่งเล็กๆก่อน ง่ายๆก่อน พอเงินมันมากขึ้น เราจะรู้สึกภูมิใจขึ้นว่าเราทำได้ เราเริ่มมีกำลังใจ เราสร้างโมเมนตัมให้กับเราเอง พอเราเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะถามตัวเองครับว่าแล้วเราจะเอาเงินเก็บนี้ไปทำอะไรต่อดี นั่นแหละครับ เราจะเข้าไปสู่การลงทุน ซึ่งเราต้องมีความรู้หาความรู้ในการลงทุนมากขึ้น ถ้าเราออมได้ดี ผมอยากจะให้รู้ตัวเลขมหัศจรรย์อันนี้นะครับ สมมุติว่านะครับมีเพื่อน2คนนายดำกับนายแดงแล้วกัน นายดำกับนายแดงเนี่ยจบมาพร้อมกันทำงานที่เดียวกันเงินเดือนเท่ากัน แต่สิ่งที่2คนนี้ทำไม่เหมือนกันก็คือนายดำเนี่ยนะครับเริ่มออมก่อนเดือนละ 3,000 ตั้งแต่อายุ 19 ออมทุกเดือน 3,000 ไปเรื่อยจนถึงอายุ 35 แล้วหยุดออม แต่ทิ้งเงินไว้ในนั้น ทุกๆปีนะครับดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ลงไปเนี่ยสมมุติว่าอยู่ที่ร้อยละ 5% ต่อปี เขาก็จะหยุดฝากที่ 35 ปี แต่ขณะที่นายแดงเอาเงินทั้งหมดไปผ่อนรถใช้รถจนหมดเลยนะครับ แล้วมาเริ่มออมทีหลังเนี่ยตอนอายุ 35 ขึ้นไป แต่ออมจะถึงอายุ 65 นะครับ ออมเท่ากันกับนายดำเลยเดือนละ 3,000 ได้ดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี จนอายุ 65 ทั้งคู่ นายดำถอนเงินมา รู้ไหมครับนายดำได้เงินเท่าไหร่3,100,000 กว่าบาท ขณะที่นายแดงออมทีหลังแต่ออมทุกเดือน ถอนเงินมาได้เงิน2,450,000 กว่าบาท นั่นหมายความว่าอะไรครับ ภาพนี้กำลังบอกกับเราว่าให้เรารีบออมตั้งแต่เนิ่นๆ ออมน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้เรามีเงิน 1,000 บาทที่จะออม ตัดสินใจออมมันทุกเดือน ออมมัน 35 ปี ด้วยดอกเบี้ยร้อยละ 5% ต่อปี เชื่อไหมครับ เมื่อ 35 ปีผ่านไป เราจะได้เงินล้านกว่าบาท จากเงินต้น 35 ปีที่จ่ายไปแค่ 420,000 เราได้ดอกเบี้ย 600,000 กว่าบาททีเดียว นี่คือตัวเลขวิเศษแห่งการออม วันนี้ให้เราเริ่มต้นที่จะออมเลยนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่องการบริหารการเงินและการปลดหนี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ